โอเค ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม ก็อยู่กันในช่อง RoR TH กับคลิปสอนในวันนี้ก็คือ ที่ผมเล่นอยู่ตลอดก็คือ Left โฟร์ Dead นะครับ กับการเปิดคำสั่งคอนโซล ของแท้และของเถื่อนก็จะแตกต่างกันนะครับ การเปิดคำสั่งคอนโซล เดี๋ยวอาจจะดังหน่อย การเปิดคำสั่งคอนโซลมีสองรูปแบบนะครับ รูปแบบแรกก็เป็นของเถื่อนครับ รูปแบบ รูปแบบที่ของเถื่อนเขาใช้กันก็จะเป็นอันนี้ครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนโค้ดมานิดหน่อยนะฮะ ไม่ใช่โค้ดนะเป็น มันก็จะเป็นตัวนี้ฮะ ที่เขาจะไปเปลี่ยนกัน นี่ พวกคำสั่งมันก็จะอยู่แต่ตรงนี้นะฮะ พวกคำสั่ง นี่ พวกคอนโซลก็จะปรับอยู่ตรงนี้นะ ผมคัดลอกไปเลย ก็เริ่มกันเลยดีกว่า ของแท้นะ ผมใช้ของแท้นะ เออ ไปที่อันนี้เป็นผมเปิดทิ้งเพื่อนมา อันนี้เล่นไปนะ มีเพื่อนอยู่สิบกว่าคนประมาณนี้ มีเพื่อนอยู่สิบกว่าคน ก็เข้า Steam ไปที่คลังก่อนนะฮะ ไปที่คลัง หรือจะพิมพ์ตรงนี้ก็ได้นะครับ ว่า Left โฟร์ Dead นะฮะ ก็อันนี้ฮะ คลิกเข้าไป ดับเบิลคลิกเข้าไปประมาณนี้ แล้วเข้าเกมได้เลย <laughs> พูดบ้าเพื่อน อันนี้เอาออก อันเป็นเกมจากภายนอกที่ผมยัดเข้ามาเฉยๆ ก็ภาคแรกกับภาคสองเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ แต่คำสั่งมันจะไม่เหมือนแค่ ไม่เหมือนแค่การสร้างห้องนะครับ มันจะไม่เหมือนกัน นี่ผมอยู่ในตัวเกมอยู่แล้วไง ผมเปิดทิ้งไว้แล้ว จะได้ไม่ต้องมาเข้ามาใหม่ ให้เสียงมันอาจจะดังครับ อย่างแรกให้คุณทำก็คือ เข้ามาหน้าคลังแล้วใช่ไหม แล้วก็หาคำว่า Left four Dead ทู หรือ Left four Dead ธรรมดาก็ได้นะ แล้วก็ไปที่รูปฟันเฟือง แล้วก็กดที่คุณสมบัติ คุณสมบัติปุ๊บ หน้าแรกก็จะเป็นหน้าทั่วไปพวกนี้นะครับ พี อาร์ หรืออะไรพวกนี้ อันล่างสุดให้คุณเขียนว่าทับ แล้วก็คอนโซลนะครับ แล้วก็ กากบาทออกมาได้เลย แล้วก็เข้าเกมนะครับ ผมเข้าเกมทิ้งไว้แล้วไง จะได้ไม่เสียเวลา ที่จริงอะถ้าคุณเข้ามา มันจะขึ้นหน้าอย่างนี้ไว้นะครับ มันจะขึ้นหน้าอย่างนี้ไปเลย แต่เมื่อกี้ผมเข้าอะไรผิดแปลกไปจากธรรมชาติ มันมันขึ้น มันจะขึ้นเตือนอะไรแบบนี้เต็มเลย เนี่ยผมไปเอาไอ้ตัวนี้ออกมา ไม่เชิงว่าออกมาเป็นก๊อปปี้มา มันเลยขึ้นเตือน ไม่ต้องมาสนใจมันหรอกครับ แค่เราไม่ได้เปลี่ยนโค้ด เปลี่ยนอะไรที่เขาทำมาอยู่แล้วก็ไม่ไม่ได้เป็นอะไรนะฮะ อย่าไปแฮกเขาก็พอ อย่าไปทำให้ตัวเกมมันล่มก็พอนะฮะ อย่างนั้นนะมันจะเสียหายนะ แต่ตัวเกมที่พัฒนามาถึงเวอร์ชัน เวอร์ชันนี้แล้วผมยังรู้สึกขัดใจกับการลง mod ของเขาอยู่เลยนะฮะ เวลากดเข้ากดออกทำไมมันต้องค้างแล้วไม่เข้าใจนะฮะ ไม่เข้าใจตรงนี้จริงๆ แล้วก็มีอันหนึ่งครับ ที่ผมไม่เข้าใจหนักกว่าเดิมก็คือ ผมปรับ เสียงอะ เวลาผมกด ปรับปุ๊บ setting แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วผมกดเสร็จสิ้นปุ๊บเด้งออกตัวเกมทันทีเลย เด้งออกทันทีเลยครับ นี่แหละที่ผมอยากจะให้แก้ใหม่นะ ที่ผมอยากจะให้แก้เป็นเวอร์ชั่นนี้เลยครับ ตามที่เห็นเลย นะฮะ สร้างเซิร์ฟเวอร์มาเลยดีกว่า เป็น เซิร์ฟเวอร์นี้ เซิร์ฟเวอร์ที่เป็นที่ผมโหลดออกมาไว้ อันอันนี้ เซิร์ฟเวอร์ mod เข้าได้เหมือนกันนะฮะ เซิร์ฟเวอร์ที่เป็น mod ที่เป็นมาจากภายนอกก็เข้าเซิร์ฟ เข้าเซิร์ฟเวอร์หรือไปปรับนู่นปรับนี่ปรับหาเหวอะไรได้หมดเลย มาแล้ว อันนี้ผมปรับทิ้งไว้แล้วไง มาแล้วครับ อืม สร้างแมปก็กดเมื่อกี้นี่เลย แล้วก็ตามด้วย แล้วก็ตามด้วยแคมเปญของมันและชื่อแคมเปญของมัน
Weapons over here.
ก็ประมาณนั้น ก็เสร็จสิ้น นี่ผมปรับทิ้งไว้หมดแล้วไง พวกอมตะ พวกกระสุนไม่จำกัดผมปรับไปหมดแล้ว ทีนี้ที่คร่าวๆแล้วกันที่ผมให้ เดี๋ยวผมจะปรับให้คร่าวๆนะ
Everybody grab a weapon.
ถ้าใช้คำสั่งคอนโซลก็เปิดนี่ขึ้นมานะ เอฟ สิบ ของผมจะตั้งไปที่ เอฟ สิบ นะฮะ ใช้คำสั่งนี้ปรับได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกตั้งปุ่มว่าเราจะเอาปุ่มอะไรนะ เปิดคอนโซลนะฮะ ก็ผมก็ใส่ไปแล้วนะครับ นี่ที่ผมปรับเอาไว้จำได้ อันแรกจะเป็นแขน อันแรกเดี๋ยวผมปรับมุมมองกลับแล้วกันนะ นะครับ T H นะครับ T H I R นะครับ ไปที่อันแรกเลย แล้วก็ปุ๊บ ไม่ขึ้น อ่า ปรับอีกครั้ง T H I R แล้วก็ปุ๊บ ไม่ได้ คือ คืออะไร
Big gun.
T H T H สิ T H I R อันนี้ก็ได้ เออ สักที อันแรกปรับไม่ได้ อันที่ อันที่สามที่เป็นมุมมองแบบเดิมเนี่ย มุมมองแบบ third person เสือกปรับได้เฉยเลย แล้วปรับก็อยู่มุมมองเดิมด้วยนะ อันแรกที่ผมจะปรับก็คือที่คนที่รุ่นน้องผมมันทำแล้วมันทำไม่ได้แล้วอยากปรับ ปรับ
Weapons over here.
มันทำไม่เป็นนะคือการยืดแขนให้ยาวขึ้นนะฮะ การยืดแขนให้ยาวขึ้น ก็ตัวนี้เลยนะครับ เปิดหน้าคอนโซลขึ้นมา แล้วก็ C L แล้วก็ขีดนะครับ แล้วก็ V เห็นอันนี้ครับ นี่เลยตรง survival เนี่ย ตรงคำว่า survival ลงท้ายนะฮะ เห็นหกสิบห้าไหม นี่คือแหละ นี่แหละคือแขนของเรานะ ปรับสักศูนย์มันเนี่ย นี่ถ้าศูนย์ก็มองไม่เห็นแขนนะ แล้วก็นี่ครับ ปรับ ปุ๊บเหมือนเดิม แล้วก็จากศูนย์ใช่ไหม ที่จริงเขาปรับ balance ก็คือห้าสิบเอ็ดนะ ที่มัน balance ที่สุดนะฮะ นี่ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดนี่คือ balance แบบปกติดั้งเดิมของมันเลย แต่ที่ ไม่
Guns here.
นี่ฮะ ปรับแขนเหมือนเดิมก่อนปึ๊บปึ๊บ แล้วก็วีแล้วก็ ตรงนี้ครับ แล้วก็เป็นเป็นหกสิบห้าเหมือนเดิมปึ๊บแขนก็จะยาวขึ้น แล้วตรงมุมมองที่ผมปรับนะครับ อันแรกมันปรับไม่ได้ก็เราก็ปรับอันที่สอง สองอันแรกมันปรับไม่ได้ มันปรับได้แค่อันที่สามอันเดียว นะฮะ ผมเห็น กด T H I R เห็นไหมอันที่สามแบบ third person นะฮะ ปึ๊บ นี่แหละที่ผมใช้นะ เออก็นี่แหละที่ผมใช้แบบ ที่เมื่อก่อนที่ผมใช้ไว้เล่น ธรรมดาหรือเล่นแบบสูตรโกงนะฮะ เล่นแบบธรรมดาก็อยู่มุมมองนี้แหละ มันไม่ได้โกงนะฮะ มันไม่ได้สูตรโกงจ๋าอะไรประมาณนั้น มันก็ใช้ได้นะ ไอ้ตัวที่ปรับแขนก็ใช้ได้นะ ที่เราสามารถปรับแขนเราก็ใช้ได้ มันไม่ได้โกงจ๋าอะไรประมาณนั้น ถ้าโกงมากๆก็จะเป็น God Mode นี่แหละ God Mode กระสุนกระสุนไม่จำกัดเลย ปุ่มมัน ตรงนี้มันไม่ตรงด้วยนะครับ ผมยัง สอนคร่าวๆ
Guns here.
ปืนนี่มันชื่อ เอส จี ห้าสอง นะ แต่ผมเปลี่ยนเป็น ไรเฟิลจู่โจมแล้ว ของทหารนะ นี่ครับ คุณเห็นตรงเมาส์ cursor เมาส์ที่เป็นรูปที่เป็นเป้านะฮะ เป้ายิงได้ไหมฮะ เห็นไหมฮะ มันจะไม่ตรงกับที่ตัวละครเราเล็งมันนะฮะ มันจะอยู่กลางนะ มันจะอยู่กลางนะ เสมอ แต่ตัวละครมันไม่อยู่กลางนะ มันจะอยู่ริมๆ ยิงมันจะเฉไปด้านขวานะ หรือจะหรือจะด้านซ้ายนะ ถ้าหันไปด้านซ้ายเมื่อเฉไปด้านซ้ายถ้าหันไปด้านขวาเมื่อเฉไปด้านขวานะครับ ประมาณนั้น หลักๆคือมันจะเฉด้านซ้ายอย่างเดียวนะ เฉไปทางซ้าย ถ้ายิงแบบนี้มันจะไม่ลั่น ที่มันจะเป็นก็คือเวลายิงมุมสูงฮะ นะฮะ มันจะเฉไปด้านขวาเห็นไหมเวลายิงมุมสูงอะสังเกตดูมันจะเฉไปด้านขวาถ้าเรายิงตรงๆมันจะ นะ มันจะไม่ค่อยเฉไปแล้วมันจะออกไปทาง ซ้ายๆหน่อย เนี่ยมันจะเฉไปด้านขวา บางอันก็เฉไปด้านซ้ายบางอันก็เฉไปด้านขวา แต่ส่วนใหญ่ที่ผมลองดูแล้วอ่ะมันจะเฉไปด้านขวาว่าถ้ายิงนัดหนึ่ง เฉไปด้านขวาเลย นี่คือความจริงนะ ใช่ไหม Charger ที่กลายเป็นเครื่องประดับ เฮ้ย ไว้คนลง อันนี้ไปต่อต้านก่อการร้ายอะไรเนี่ยปืนแบบเนี้ย <laughs> แต่มันเอามาอยู่ในเกม มันก็ไม่เป็นไรหรอก ในเกมมันถือเป็นวันสิ้นโลกไงของเกมนั้นๆก็เลยไม่เป็นไร แต่เราลง mod ที่มันไม่เข้ากับปืนนี่แหละ lightsaber นี่เห็นไหม ก็สำหรับในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวคำสั่งอื่นๆเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะคำสั่งแบบพวกเหนือมนุษย์เลยพวกนี้แล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไง เพราะว่ามันมี map ลับอีกนะฮะมันมีเซิร์ฟแบบเซิร์ฟเวอร์ลับอยู่นะลับสายตาของผู้เล่นมือใหม่นะฮะ ผู้เล่นเก่าๆอย่างผมก็รู้แล้วนะ
Kill your light. I'll snipe. Witch.
ก็สำหรับในคลิปนี้ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วย ชอบมากก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะ ก็สำหรับในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละสิบห้านาทีแล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมไปละ
I heard that you addicted to them Xans now, girl. Go ahead with your sneaky ass. Go ahead, go ahead. Shawty, give me a reason. You know that I'm leaving. Give me a reason. You know that I'm leaving. I know how to please you.